รีวิวประกันสุขภาพเด็ก admit เข้าโรงพยาบาลด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโรตาครับต้องบอกว่าปีนี้ประกันสุขภาพเด็กในพอร์ตของผมนะครับลูกค้าแต่ละรายไม่มีรายไหนไม่ได้เคลมเลยนะครับและที่สำคัญเคลมมากกว่าเบี้ยประกันที่จ่าย สองถึงสาม เท่าเป็นอย่างน้อยแทบทุกเล่มเลยครับอย่างในกรณีนี้เนี่ยน้องเข้าโรงพยาบาลด้วยการติดเชื้อไวรัสโรตาครับเคลมไปทั้งหมดประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะฮะแบ่งเป็นค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยในประมาณ สองหมื่นหกพัน แล้วก็เป็นเงินชดเชยรายได้อีก สองพัน ครับการติดเชื้อไวรัสโรตาเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับเด็กจะมีอาการท้องเสียอาเจียนมีไข้บางรายอาจจะชักได้ครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรรีบพาน้องไปส่งโรงพยาบาลนะครับไม่ควรซื้อยามาทานเองและหลีกเลี่ยงใช้ยาปฏิชีวนะและยาฆ่าเชื้อนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้อาการน้องรุนแรงขึ้นได้ครับตอนนี้นะครับใครถือประกันสุขภาพเด็กอยู่ที่เป็นแบบเหมาจ่ายตั้งแต่บาทแรกกอดไว้แน่นๆนะครับเพราะไม่มีที่ไหนเขาขายแล้วนะครับส่วนประกันสุขภาพของผู้ใหญ่ที่ตอนนี้ยังเหมาจ่ายตั้งแต่บาทแรกอยู่ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้ยังสามารถทำได้นะครับแม้ว่าจะมีข่าวว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะไม่มีแล้วเนาะก็ขอให้รอฟังข่าวจากทางบริษัทจะดีที่สุดครับแต่ถ้าใครอยากซื้อเพราะอยากได้รับความคุ้มครองนะฮะก็แนะนำให้รีบทำตอนที่ร่างกายเราแข็งแรงดีที่สุดครับใครสนใจอยากจะปรึกษาจะวางแผนประกันสุขภาพก็ทักมาได้ครับเพราะว่าผมจะออกแบบประกันสุขภาพให้ตรงและตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้ามากที่สุดครับ